ก็คือวันนี้นะคะก็มีโอกาสมาดูลอง Live Love กับแฟนคลับค่ะ ก็ยังมีหลาย ๆ คนที่ยังไม่ดูแล้วมาดูกันพร้อมกันในวันนี้ค่ะ ก็อบอุ่นมากได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ เหมือนดูไปพร้อม ๆ กับคนที่รักเราค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะที่มา support กัน
ค่ะความรู้สึกวันนี้อะค่ะที่แบบว่ามีคนที่รักเรามาดูเราเยอะขนาดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮใจฟูมากๆจริงๆตอนที่พี่เชนอะบอกหนูว่าเออเดี๋ยวจะปิดภาวลัย2รอบนะหนูแบบโอ้โฮหนูจะทำได้ไหมแบบจะมีคนมาหาหนูขนาดนั้นไหมคะแล้วคือบัตรหมดเร็วมากแบบ5นาทีเองมั้งคะแล้วคือต้องขอบคุณแฟนๆจริงๆนะคะที่ support ตลอดแม้ว่าจะมาหาหรือไม่ได้มาหาแต่หนูก็เห็นทุกคนส่งกำลังใจผ่าน Twitter ค่ะ
ค่ะแล้วอยากให้เบ็คกี้อะค่ะพูดถึงแฟนๆ
ค่ะ
ว่าแบบที่มาการดูหนังฝาคั่งขนาดนี้แล้วก็ปรากฏการณ์ที่5นาทีขายหมดนี่เราตกใจมากไหม
ตกใจตกใจมากๆไม่คิดว่าตัวเองจะ sold out ได้ค่ะคือจริงๆอะเคยปิดที่นี่มั้งตอนแก๊ปเลยค่ะแต่ตอนนั้นก็มีพี่ฟรีนด้วยแต่ตอนนี้ก็คือมีก็มาดู Long Live Love ใช่ไหมหนูก็แบบเอ๊ะมันจะมีคนมา support เยอะไหมแต่ก็ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณจากใจเลยค่ะที่มา support กันแล้วก็มาสร้างความทรงจำดีๆด้วยกันค่ะ
อ่ะค่ะพูดถึงผลงานหน่อยนะเออสำหรับ The Passenger เป็นยังไงบ้างเห็นได้ค่ะว่ามีความคืบหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ Passenger ยังไม่ขนาดนั้นค่ะ แต่ที่น่าจะได้ดูเร็วๆกว่าก็คือ Uranus ค่ะ
อืมอ่ะแต่เราพอจะบอกเกี่ยวกับ Passenger เพิ่มเติมขึ้นจากเดิมได้ไหม
Passenger เหรอ <laughs> ไม่แน่ใจว่าพูดอะไรได้บ้างของ Passenger เพราะว่ามันยังใหม่มากๆ อยู่ใน step การคุยบทอยู่ค่ะ
อืมเรียกได้ว่าอยากขอการเปรียบเทียบหน่อยว่าคร่าวๆว่าประมาณว่าระหว่างยูเรนัสกับ Passenger เนี่ยเราจะเห็นอะไรที่แตกต่างระหว่างสองตัวละครนี้จากเบ็คกี้บ้าง
น่าจะเรื่อง character ค่ะจากภาพที่เห็นที่ปล่อยของ Uranus ก็น่าจะเห็นอีก mood หนึ่ง Passenger ก็น่าจะเป็นอีก mood หนึ่งค่ะ
อืม อ่ะนอกอ่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับมาหน่อยนะวันนี้แต่ก็คือนอกจากจะมีแฟนๆแล้วก็ยังมีครอบครัว
ใช
มีเพื่อนๆในค่ายมาเป็นยังไงบ้างคะ
่ เออดีใจค่ะจริงๆอยากให้ทุกคนได้มาดูอยากมาดูพร้อมกันอยากถามว่าเป็นยังไงมั่งสนุกไหมคะอยากได้ reaction เยอะๆค่ะทั้งครอบครัวของหนูครอบครัวของ Idol Factory แล้วก็พี่ๆที่หนูชวนมาที่เคยทำงานด้วยกันค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่มา support กันค่ะ
อ่า อ่ะเห็นวันนี้มีน้องบอนบอลมาด้วย
มีบอลด้วย
Oh yes, my little baby. <laughs> ใช่ค่ะจริงๆอ่ะหนูไม่เคยพาบอลบอลออกงานเลยเพราะว่าสงสารน้องกลัวน้องแบบเหนื่อยแต่ว่า <laughs> รู้สึกว่าครั้งนี้อยากให้น้องได้มาอยู่ในความทรงจำดีๆของหนูแล้วก็คิดว่าน้องก็น่าจะ enjoy กับการได้เจอทุกคนแล้วทุกคนเข้าไปเอ้าเอาเอาอย่างเงี้ย
อ่ะขออีกนิดนึงเราเพิ่งเห็นแอบเห็นว่าโอ๊ยมีคุณวันนี้คุณทำรอยสักแบบน้องนโมมาด้วย
อ๋อนี่เหรอคะเท่ไหมคะ <laughs> ใช่คือจริงๆอ่ะ กำวันนั้นอะลังเลว่าจะทำวันที่กาล่าหรือวันนี้ดีแต่ว่าวันนี้ละกันเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เข้าฉายเดี๋ยว spoil เยอะไปแต่จริงๆถ้าทุกคนดู
อืม
Long Live Love ค่ะรอยสักนี้มันมี symbolic ที่สูงมากๆกับ like การที่shape นโมแล้วก็ครอบครัวอะไรอย่างงี้ค่ะก็ต้องไปลองดูนะคะว่าทำไมถึงมีรอยสักนี้
อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วให้เบ็คกี้ขอบคุณแฟนๆที่มาดูวันนี้พร้อมกันแล้วก็แฟนๆที่จะดูหลังจากนี้ไปด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้ไม่รู้ว่ามันมีคำไหนมากกว่าขอบคุณไหมคะแต่คืออยากขอบคุณจริงๆแบบขอบคุณที่ support ทุกๆทางตั้งแต่วันแรกของการประกาศโปรเจกต์นี้ถึงในณตอนนี้ก็คือ support ตลอดหรือใครที่แบบ inter fan ที่ไม่ได้มาหาเราใช่ไหมคะเขาก็ support จากบิลบอร์ดตุ๊กตุ๊กโปสเตอร์อะไรก็ต่างคือแบบพยายามโปรโมทตลอดค่ะก็อยากขอบคุณนะคะขอบคุณที่ support มาดูกันหลายๆรอบด้วยนะคะฝากหนังเรื่องแรกของหนูด้วยนะคะ